มีการดันนับเบอร์
เนี่ยเบอร์นี้แหละครับ
เบอร์ไหนคะ
เนี่ยเบอร์ที่โทรมาหาผมอยู่เนี่ย
เลิกตอแหลนะคะนี่ค่ะเขาจะไม่ปิดไมค์ผู้หญิงควาย
อ้าว อะไรวะ ไอ้ควาย
นะ
เออแปลว่าปลอมมาละสิ
อะไรวะวางสายไปแล้วเนี่ย
เออ
มันว่าอะไรเมื่อกี้อะไรตอแหลควายอะไรวะ
เออ เลิกตอแหลไอ้ควาย
คืออะไร call center เหรอ
ทั้งที่มันโทรมาแล้วผมกดศูนย์
เออ
แล้วผมโทรกลับ
อืม
มันปลอมแล้วมันปลอม
อื มฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมัน
อ๋อ
มันปลอมมา
ฮะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้อัดเสียง
เหรอ
เซ็งว่ะอ่านไม่ทัน
อืมเราก็งงงอยู่เนี่
อืม
ทันไหมทันไหม
ย
ทันครับ
ทันก็เออนั่นแหละไอ้ควาย
ของปลอม
อืมอ่า
ถ่ายเลยถ่ายเลย
อ๋อ
เอา call
ถ่ายดูไว้
เจอครับ
center
ว่าไม่รู้ดิก็น่าจะอะไร ถ้า call center มันต้องหลอกต่อที่ไม่หลอกต่อมันไอ้ควายมันด่าเลยอ่ะ
ของ
อ๋อ
อ๋อ นี่นะฮะ
ปลอม
เอฟ ซี เมื่อกี้ก็ call center มาก็มีคำนั้นโอมา
เออวันนั้นยายซอก็เจอ
ไม่ไม่
นะฮะ
ทำไมไม่หลอกต่อผมอะมันด่าผมเลยอ่ะ
อ๋อโอ้ด่าเลยเนาะ
อืม
มันไม่ใช่แต่สิมันเป็นหลอกลวงเหรอสิตา
อ๋อหลอกลวงยังไง
มันหลอกใช่ทำไมไม่หลอกต่อล่ะ
อืม อืม
เอาก็หลอกด่า
อ้าว
หลอกด่าเหรออันนี้ก็หลอกด่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ในเมื่อเรารู้ทันมันแล้วไง
อืม
อ๋อ
รู้ทันเรื่องอะไรไม่เห็นยังยังไม่ได้
รู้รู้ว่าเรารู้อะไรมันก็เลย
อืม
คุยเลย
เนี่ยบ่าวต้นบอกว่าเป็น call center โทรมาใช่ไหมนี่ก็
อ๋อมันรู้แล้วใช่ไหมว่า
ใช่
อ๋ออ๋อแค่นั้นเองเหรอ
อ๋อนั่น <laughs> สวยยังไงกู
<laughs> เออ
ไม่น่าพูดเป็น call center โทรมาเลยน่าจะบอกว่าสายโทรมาอะไรสักอย่างเนี่ย
อื ม
อ๋อ
มันด่าเลยควาย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมย้อนให้ดูฟังคลิปผม
อ่า
<laughs> เออ
ทันอยู่ตรงนั้น
น่าจะ น่าจะให้ด่ามันกลับไปเลย
เออ
เหรอ
เออไม่มีงานทำไงวะนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดีนะมันไม่เรียกนกเอี้ยงมาเกาะ
เออ
อืมอืม
วันนั้นน่ะไอ้ไอ้นั้นน่ะกำลังทำกับข้าวอยู่ใช่ไหมไอ้แก๊งนี้น่ะมา มันก็พูดพูดพูดมันก็เคาะกระมังใหญ่เลยปังปังปัง
อืม
เหรอ
ปัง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 จนนั้นหนีไปเลยอ่ะ
เอ้า
เออ
เหรอใครไปยิงโดนมันอ่ะ
อ่าฮะ
มันดึงเคาะกะละมังขนาดนั้น
เคาะปัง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 ใส่เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ค่ะ ขณะนี้ เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณารอสายสักครู่ค่ะ
มันของปลอมอย่างนี้นะคักคู่อ่ะ
ขณะนี้
อ๋อ
เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการเต็มทุกคู่สาย
มันของปลอมมันเนี่ยน่ะ
กรุณารอสายสักครู่ สวัสดีค่ะสำนักงานโทรคมนาคมค่ะ
นี่ สวัสดีครับ ครับ เอ่อมี call center โทรมาหาผมไหมครับว่าจะระงับเบอร์ผมเนี่ยเพราะอะไรครับ
คุณได้รับการแจ้งเตือนจากไหนนะคะว่าจะมีการดันนับเบอร์
เนี่ยเบอร์นี้เหรอครับ
เบอร์ไหนคะ
เนี่ยเบอร์ที่โทรมาหาผมอยู่เนี่ย
เลิกตอแหลนะคะนี่ค่ะเขาจะไม่ได้ปิดไมค์ผู้หญิงควาย
นะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
อืม โดนเต็มเต็มนะ
เต็ม
อ่า นะฮะ โอเคครับ